ข่าวเด็ด789 มอบค่ารักษาเสี่ยโบ๊ทณัฐเดช วชิรรัตนวงศ์มอบเงินช่วยค่ารักษาพยาบาลบุญพาววังพรม 20,000 บาท เนื่องจากกรามหักในการชกกับยอดกล้า พ.วิเศษยิม เยาวชนดีเด่น แก่นแก้ว ส.บุญมีฤทธิ์นัก muaythai ชื่อดังเข้ารับโล่เยาวชนดีเด่นของกรุงเทพมหานครจากผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธุ์ เจอใครดีเจ้าแบงค์หนึ่งอุบลชอโชคบัญชาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นนายแมนออัจฉริยะชกในสายเพชรยินดีโดยฟิตซ้อมที่ค่ายเดชรัตน์เสี่ยเนาเผยเจอสี่นักชกนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นแม็กนัมสองคมธงน้อยหรือสมิงเดชได้หมดแล้วแฟนมวยล่ะคิดว่าเจอใครดี เตรียมล่าแค้นแพรวพราวหมวดพง191ร้อยตำรวจโทพงศักดิ์ทัพภูมิพร้อมส่งดินเนื้อทองหมวดพง191แชมป์ประเทศไทยรุ่น115 ปอนด์หมาดๆคิดบัญชีกับแพรวพราวมวยเด็ด789คู่ปรับเก่าที่ผัดแพ้ชนะกันคนละไฟโดยมีเดิมพันขั้นต้น1ล้านบาทพร้อมให้แพรวพราวเลือกน้ำหนักมา3พิกัด113 114 115 ปอนด์พิกัดไหนก็ได้วอเสียหมายและกลุ่มพลังใหม่ประสานให้หน่อยพอไฟที่แพ้แพรวพราวมองไม่น่าแพ้อยากพิสูจน์กันให้หายคาใจ ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน